สาบลาบอยู่พุ้นนะ เห็ดเยอะมากนะ ขึ้นรา เอ๊ะ คือขึ้นราเนาะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาอีกแล้วจ้า พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าอีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องหาเลาะเก็บเห็ด เห็ดดำเห็ดหนังไก่ อลังการงานสร้างมากพ่อแม่พี่น้อง หลายหลาย เทิงไหม้เทิงอิหยังของหมอไปเนาะ เพราะว่าหยังไอ้มันก็ขาดฝนขาดน้ำแหน่จักหน่อยแหละพี่น้องจ้าเนาะจ้ะเนาะ เนาะก็ฮ้อนเนาะก็หนาวจ้ะ เห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่ก็งามอยู่เนาะ หนังไก่ดอกบางบางป่านี่ เห็ดหนังไก่บางๆ ดอกไม่หนานะคะทุกคน แต่ว่าเราก็ออกแบบว่า คือสิหลายรอบแล้วล่ะเนาะ เก็บทั้งเห็ดดำทั้งเห็ดหนังไก่นั่นแหละพี่น้องจ๋า เก็บมาหลายแล้วได้ แต่ว่าถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่ มันพ้อแบบทีละดอกสองดอกอะนะ เห็ดดำก็หลาย เดี๋ยว ตัดขาเอาเห็ดหนังไก่ก่อน เดี๋ยวพาเก็บเห็ดดำ นี่จ้ะ โอ้ หลายคักเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ เก็บต่อไม่รอแล้วนะ เห็นบ่ที่แพทย์ว่าเนาะ เราก็ลวกเนาะ ก็นั่นเนาะ ก็นี่นะ คือว่าน้อยก็ว่าถืกเนี่ย ช่วงแดดฮ้อนๆเนี่ย แล้วฝนมาตกห้ำเล่าอีกเนี่ย มันก็เลยเป็นไหม้จ้ะพี่น้องจ๋า สงสารเห็ดเนาะ แต่ว่าเราก็ดันขี้ดินขึ้นมาให้เฮาได้เก็บคือเก่านั่นล่ะ ได้เก็บคือเก่า ม่วนๆคือเก่า หลายหลาย เดี๋ยวเก็บเอางามๆเนาะ นี่ว่ะพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ ก็หลายอยู่เด้ล่ะ ก็งามอยู่เด้ล่ะเนาะ ไหม้เบิดแต่ละต้นเห็ดคักเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะจ้ะ ไปตัดไป ดอกมันใหญ่จังซี้ มันเก็บตัดได้ง่ายอยู่จ้ะ เก็บสะใจเลยแหละ ดอกใหญ่ๆนี่ เสียดายเราไหม้เบิดนี่ เห็นบ่นี่ นี่ ขามีแต่ขาใหญ่ๆนี่ ขึ้นราตัวนี้ แต่เสียดายเนาะ ขึ้นรากับพองนั่น ดอกแข็งๆ เนาะจ้ะเนาะ ดอกแข็งดีมากเลยทุกคนค่ะ ดอกสองดอกนี่บ่เอา มันขึ้นรา กรอบดีค่ะพี่น้อง ได้ยินเสียงบ่ กรอบมาก เดี๋ยวพาหาลุยเล็มเอาดอกใหญ่ๆ อีกเนาะ เดี๋ยวนะ เก็บอยู่ทางอื่นมาตัดให้หมู่เจ้าเบิ่งนี่ <laughs> ขาอวบๆ อ้วนๆ ใหญ่ๆ ขาแบบใหญ่มากเลย นี่อีกจ้ะทุกคน ตัดเอาสีเลยเนาะ มันเป็นจุ่มให้เฮาอยู่แล้วนะ เดี๋ยวตะกร้ามาใส่ สงสารเห็ดเหลือเกิน ไหม้เบิด เก็บฟินแฮงพี่น้อง ดอกมันแข็ง นี่อีกจ้ะ สวยๆ เลยค่ะ ดอกใหญ่ๆ จังซี้นะ มันสุดยอดเด้อพี่น้องเด้อ ตัดเอา ตัดเอา มันมักจะหลุดเฟรมตลอดนะคะทุกคน ขาไม่ยาวแต่อวบสวยก็เอาจ้า ตัดมันขนาด จับตัดเอา ตัดเอานะมาเจ้า เบิ่งทีละ เบิ่งดอกนี่เด้อ ใหญ่ ขาสั้นๆ เหี่ยนๆ ขออนุญาตตัดเอางี้เลย <laughs> จุดนี้มันขาเหี้ยนมากทุกคนค่ะ แต่ว่าลาวก็งามเด้อ เจ้าพร้อมแล้วยัง พร้อมที่จะดูหรือยังเห็ดน่ะ กองจูนพูนอยู่ตอนหน้ามาดามนะ ตอนนี้กำลังเล็มข้างหลัง ย่างผ่านมาได้จังใด ดอกก็งามอยู่ เล็มก่อน เนี่ย กองจูนพูนอยู่หมู่เจ้า เห็ดเด้อนี่ เล็มเก็บเอา ขาเหี้ยนแต่ก็สวยนะจ๊ะ <laughs> มือไปโผล่ทางอื่นอีกแล้วพี่น้อง มันแนมเห็นไปเรื่อยแหม มาดามก็ได้ กล้องอยู่หม่องหนึ่ง แต่ว่าเก็บอยู่หม่องหนึ่ง เก็บไม่เกลี้ยงนะจ๊ะ เพราะเห็ดเยอะ <laughs> เก็บเอาแบบสวยเลือกได้อะนะ เห็นบ่ ขาเหี่ยนๆ นี่ ดอกงามแท้เด้อ นี่หมู่เจ้าเบิ่ง เห็นบ่นี่ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องจัดเต็มตรงนี้หน่อย สิจัดได้บ่นี่ มันเหี่ยนโพด ต้องตัดจั่งซี้เลยแหละ บ่พี่น้อง เป็นจุกๆ เลย <laughs> อิ๊ว สะใจบ่หมู่เจ้า บ่ต้องมาเก็บทีละดอก ถ้ามันเป็นกระจุกจั่งซี้ ฟาดแล้วโลดเด้อ ฟาดเรียบเลย หั่นแล้วโลดจ้ะ ดอกนี้ ขาเหี่ยนๆ หยุมเลย มาดามหยุมเลย จุดนี้ก็จุกเหมือนกัน ขยับเข้าไปพี่น้อง เห็นบ่พุ่นนะ สับหลาบอยู่ <laughs> ไม่ใช่น้อยๆ นะจ๊ะ แบบนี้คือเห็ดสวยเด้นี่ เห็ดงามเด้นี่ มันดอกแข็งดีจ้ะ เอาข้ามทวีปมาเอามันนี่เลยซะ นี่สวยมากไง ตั้งกล้องดีๆ ก่อน มันจั่งสิได้ทั้งเบิดเนาะ ดำคือมือแค่แม่อยู่ อันนี้คือเรียกว่าเห็ดดำเนาะ <laughs> ว่ามันเป็นเห็ดดำจ้ะ เพราะมันดำ ดอกใหญ่เลยนี่ เห็นบ่ เก็บ อ๋อ อันนี้คือเสียแล้วด้วยนี่ นี่ โอ้ย เน่า พี่น้อง ก็เสียดายเนาะ น่าเสียดายมาก มาอีกแล้วจ้า มามื้อใดก็มาบินวนข่อยอยู่นี่ ดอกใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ สวยงามมากจ้ะ นี่ สวย ใส่ละนี่ หลุดเฟรมเด้อ <laughs> เห็ดหนังไก่จ้ะทุกคนค่ะ สวยๆ ตัดเอาเลย นี่ งามๆ เนาะ หนังไก่สีส้มนะคะ โอ้โห ขาใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย ขาใหญ่มาก ได้บ่นี่ ลองดู หนังไก่สีส้ม อุ้ย ปาด หลายค่ะ ตรงนี้นี่ทั้งเห็ดหนังไก่ทั้งเห็ดดำนะคะทุกคน เห็ดดำก็หลาย เห็ดหนังไก่ก็หลาย นี่ เจ้าเห็นบ่ แต่ว่าเห็ดดำนี่ฮอยคนเล็มไปเบิดแล้วนี่ เห็ดหนังไก่ก็ฮอยคนเล็มคือกันล่ะ แต่ว่ามันยังดอกแข็งงามอยู่ สวยๆ เลยจ้ะ นี่ ดอกแข็งๆ บ่ได้เอากระต่ามา เดี๋ยวค่อยเอาตะกร้ามาใส่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง งามเนาะ นี่ เห็ดดำเห็ดหนังไก่นะ เบิ่งติล่ะ วางเรียงกันนะ มันงามคักเด้อนี่ สวยมาก มาตัดขากันเลยค่ะทุกคนค่ะ งามเนาะ สวยมาก เห็ดหนังไก่ นี่แทบสิบ่ได้ตัดเลยแหละ แต่ตัวนี้ต้องตัดหน่อยนึง สีนี้คือสวยมากนะ สีส้มจ้ะพี่น้อง หนังไก่สีส้ม สวยงาม จัดเห็ดดำจักหน่อยพี่น้อง งามๆ นี่ ขึ้นราก็มีเนาะ ขึ้นราก็มี เบิ่งพี่น้อง มันขึ้นราเห็นบ่ เห็ดเยอะมากนะ ขึ้นรา เอ๊ะ คือขึ้นราเนาะ ถืกความเย็นแล้วก็มาถืกความร้อนก็เลยขึ้นราจ้ะพี่น้องจ้า ความร้อน ความเย็น ความเย็น ความร้อนสลับกันเนาะ ตรงนี้จะโอเคไหม โอ้ย พี่น้องเอ้ย หลุดเฟรมนะเด้อ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งดอกเก็บแล้ว ดอกใหญ่มาก ตัดขาพร้อม เบิ่ง มีแต่ดอกใหญ่ๆ เห็นบ่ อ่อนซ้อนบ่ ลาว <laughs> มาดามลาวเอาเลยจ้ะ พี่น้องจ้ะ ตัดเอาจั่งซี้เลยเด้อพี่น้อง <laughs> เห็ดหนังไก่ โอ้ย ดอกบางคัก โอ้ย สาบลาบอยู่พี่น้องเอ้ย ข่อยคือสิมีปัญญาเก็บเอานี่ <laughs> หลายหลาย เล็มเอาจักหน่อย ก็สิพาเมือแล้วล่ะ อวบงามอยู่จ้ะ นี่ เล็มเอาโลดเนาะ นี่ สวยๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะ เก็บใส่ถุง เพราะว่าทางใต้มันเป็นเห็ดหนังไก่ โอ้ย ลาวเอา ลาวเอา หลายหลายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเก็บยากแหน่จักหน่อย ดอกกำลังกินเลยนะ ดอกกำลังแบบ สุดยอด ฮอยคนเก็บอยู่จ้ะ มีฮอยคนมาตัดอยู่ เก็บเห็ดดำเห็ดหนังไก่จ้าทุกคนค่ะ มาดามเหนื่อยแล้วจะกลับบ้านแล้ว หมดแรงข้าวต้มแล้วจ้ะ เบิดแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย ได้หลาย เก็บบ่หวาดบ่ไหวดอก เยอะมาก เห็ดกำลังขึ้น กำลังขึ้น กำลังขึ้น เบิ่งติล่ะหมู่เจ้า โอ้ย ยุงคือโตใหญ่แท้ มาบินตอมข่อย ตอมได้ แต่ว่าอย่ามากัดข่อยเด้อ ข่อยแพ้เจ้าเด้อ ดงเห็ดดำ ดงล้านดอกเด้อนี่พี่น้อง เยอะมาก สาบลาบอยู่พุ้นนะ โอ้ย สาบลาบอยู่พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย อ่อนๆ ทั้งนั้นเลย เนี่ย อ่อนๆ เก็บบ่สนะดอกพี่น้อง โอ้ย เมื่อยละ ไป พาเมือละล่ะ เจ้า สิเก็บสนะจังใดพุ้นน่ะ เต็มอยู่ มีแต่เห็ดเด้อจ้ะเด้อ เห็ดทั้งนั้น เวิงนี้ก็คือเห็ดทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ พุ้นน่ะ ลาวสิขึ้นใหม่ แต่ว่าให้ลาวใหญ่คักๆ ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่สาบลาบอยู่ มีแต่เห็ดทั้งนั้นจ้ะ สำหรับคลิปนี้มาดามก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ข้างในพุ้นน่ะแม่นเบิดเลยป่าเห็ดจ้ะ ป่าเป็นป่าเห็ด ป่าเห็ดดำเห็ดหนังไก่เด้อจ้ะเด้อ เห็ดหนังไก่น่ะข้างในก็หลาย เห็ดดำก็หลาย แต่ว่าแพทขี้คร้านไปมุดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไม่อยากมุดนะคะ ก็เก็บเอาเฉพาะที่มันขึ้นจังซี่แหละ ขี้เกียจไปมุดเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะคะ ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายค่ะ นี่ หนังไก่ก็มี